ใช้เวลาวาดประมาณ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ คือต้องคุมไฟตลอดเวลาค่ะ แล้วก็มันเป็นงานที่ใช้ เอ่อ ใช้ความอดทนแล้วก็ความใจเย็นนะคะ จุดเริ่มต้นของการที่วาดลายไทยเลยคือมี เอ่อ ลูกค้านำรูปหนุมานมาให้ซึ่งเป็นลายเส้นไทย โจทย์ตอนแรกที่รินเริ่มวาดเลยคือมันรินกลัวว่ามันจะวาดออกมาได้ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยพอลองวาดออกมาเสร็จ ปรากฏว่าลูกค้าชื่นชอบ แล้วทางร้านก็เลยเอาคลิปนี้ไปลงใน TikTok ซึ่งกระแสตอบรับ คนก็ตอบกลับมาดีมากเลยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบลายเส้นทางร้าน ก็เลยมีลูกค้าที่นำภาพยากๆเนี่ยมาให้ทางร้านวาดมากขึ้น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งคะ ก็มีงานโทรสั่งเข้ามาเป็นรูปทศกัณฐ์เขาส่งแบบมาให้
ครับ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ่องานลายไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลาวาดแล้วก็เอ่อค่อนข้างรายละเอียดเยอะนิดนึง คือลูกค้าเขาเขาก็แบบว่าเออวาดได้ไหม เราก็เลยส่งงานเก่าๆของเราแบบว่าเออทางร้านก็จะวาดเป็นลายเส้นแบบนี้นะคะอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่าเอออยากให้มันดูสมจริงมากขึ้น อยากให้มันดูมีแบบเหมือนมีมิติ
ครับ
ลูกค้า request มาทางร้านก็เลยเอ่อลงทอง food grade ไปให้ ใช้เวลาวาดประมาณ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ
อืมมีความยากลำบากยังไงบ้างครับ
อืมค่ะ ความยากของการวาดภาพนี้เลยก็คือต้องคุมไฟตลอดเวลาค่ะ แล้วก็มันเป็นงานที่ใช้ เอ่อ ใช้ความอดทนแล้วก็ความใจเย็นนะคะ คือถ้าวาดลายไทยเนี่ยมันต้องแบบมีความละเอียดมากๆ เพราะว่าเราต้องมีการเอาพู่กันเนี่ยแต้มทองลงแล้วก็ค่อยลงแป้งทับอีกทีหนึ่งค่ะ เขาชื่นชอบมากๆนะคะ เขาบอกว่ามันเกินความคาดหมายที่เขาคิดไว้ค่ะ เขาไม่คิดว่างานจะออกมาแบบละเอียดเก็บรายกระหนกได้ได้ดีขนาดนี้ ซึ่งทางร้านเอ่อรินเป็นคนวาดรินก็รู้สึกแบบเราดีใจนะที่เราได้คำชมของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าเขาจะซื้อไปฝากเพื่อนเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งทางร้านก็เลยแนะนำว่าอ่าถ้างานที่มันรายละเอียดสูงแบบนี้อยากเก็บไว้ได้นานๆ ก็คือแนะนำไว้ใส่กรอบอะค่ะ ทางร้านก็จะใส่กรอบกันเอ่อยิงซิลิโคนกันมดกันความชื้นอะไรแบบนี้ให้ค่ะ รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ ให้กำลังใจทางร้าน ทางร้านรู้สึกยินดีแล้วก็จะสัญญาว่าทางร้านจะพัฒนาฝีมือผลงานต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ ติดตามในช่องทาง TikTok ได้ที่นิรินอาร์ตยัมมี่ค่ะ เอ่อ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะคะ แวะกันมาได้นะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ